ทุกคนจำหนังเรื่องหลานม่าได้ไหมคะ ตอนนี้เขามีก๋วยเตี๋ยวหลานม่าแล้วค่ะ เปิดอยู่แถวลาดกระบัง ที่นี่มีทั้งหม้อไฟเย็นตาโฟอาหารจานเดียวแล้วราคาเริ่มต้นแค่ ห้าสิบเก้า บาทคือทุกจานเขาให้เยอะมากวัตถุดิบสดสะอาดที่สำคัญอร่อยมากเลยค่ะเริ่มที่เย็นตาโฟเก้ามังกรที่รวมเครื่องมาให้แบบแน่นชามสั่งเป็นเส้นอูด้งคือเหนียวหนึบกำลังดี
แล้ว เริ่ม เราสั่ง
และนี่คือไข่มังกรที่ด้านนอกเป็นหมูเด้งด้านในเป็นไข่เค็มรสชาตินัวๆละมุน
และ
ซอสเย็นตาโฟที่นี่เขาใช้สีชมพูจากกระเจี๊ยบ รสชาติเปรี้ยวเค็มหวานกลมกล่อมแถมหอมเต้าหู้ยี้มากๆเลยค่ะอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำว่าต้องสั่งเลยคือเย็นตาโฟคั่วแห้งจะเป็นลูกครึ่งระหว่างเย็นตาโฟกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่รสชาติจะออกเข้มข้นกลมกล่อมแบบไม่เคยทานที่ไหนเลยค่ะ
และ ซึ่ง รส
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่นี่มีความเชงเชงหอมหวานจากลำไยทานแล้วติดใจอยากให้ลองจริงๆค่ะ และนี่คือหม้อไฟสองน้ำของดีประจำตระกูลอาม่าเป็นสองน้ำนะคะ
จะได้
ก็คือเย็นตาโฟแล้วก็ต้มยำคือจะมีเส้นผักแล้วก็ลวกจิ้มมาให้แบบนี้นะคะ
ก็คือ
รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องสุดๆ ผัดไทยเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีหอมกระทะ แล้วอันนี้คือชื่อแปลกแต่อร่อยมากข้าวไข่เบียดเสียสีไก่จะมีเป็นไก่กับกุ้งนะคะ
เขา
วันนี้เลยสั่งมาสองแบบเลยเขาผัดมาแบบหอมมากแล้วมันมีความลงตัวละมุนเข้ากับไข่เป็ดเยิ้มๆเป็นจานที่ให้สิบ
คือ คือ
สิบ สิบไม่หักเลยค่ะ แล้วก็ยังมีข้าวไข่ข้นภูเขาไฟหมูระเบิดที่มาแบบจานยักษ์และของทานเล่นที่ห้ามพลาดก็คือไก่กล้วยแขกเขาจะนำไก่ไปทอดกับแป้งกล้วยแขก
ซึ่ง
texture คือหอมกรอบแบบไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ และนี่คือจีบต้มที่ด้านในไส้แน่นรสชาติกลมกล่อมเขายังมีน้ำสมุนไพรที่หอมหวานกำลังดีทานแล้วสดชื่นเตี๋ยวหลานม่าจะอยู่ในจาไมก้าพาร์คซึ่งจะอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิเลยค่ะ
และ แล้ว ร้าน ซึ่ง
ใครที่อยากทานเย็นตาโฟหรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องในราคาไม่แพงเนี่ยต้องร้านนี้เลย